ครับผมแกงส้มธนทัตนะครับ
ตอนนี้ผลงานอะไรบ้างครับ
ตอนนี้นะครับก็ถ้าละครนะครับก็มีละครยาวนะครับ เรื่องเดจาวูนะครับรักย้อนเวลานะครับ ผมเล่นกับ พี่ป้องณวัฒน์นะครับเอสเธอร์แล้วก็ลิลลี่นะครับ คือเป็นเรื่องที่เหมือนเราย้อนเวลากลับไปหาคนรักของเรา แล้วก็ ทำตรงนั้นให้แก้ไขมันให้ดีที่สุดนะครับ ก็รอติดตามชมได้นะครับน่าจะปลายปีนี้นะครับ
character เป็นแบบไหนครับ
character เรื่องนี้ก็จะแตกต่างหน่อยจริงๆเป็นครั้งแรกที่ผมกลับมาจริงๆผมไม่เล่นละครมาจะปีละแล้วก็กลับมาเล่นละครแล้วก็ character เนี่ยปกติเราจะเล่นเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรนะหนุ่มเจ้าชู้หนุ่มอะไรจริงๆเรื่องนี้อ่ะจะมีความโหดมากขึ้น เราจะเล่นเป็นแบบคนเจ้าอารมณ์มากขึ้น เราจะเล่นเป็นคนที่ เขาเรียกอะไรมี passion สูงมากนะครับ ก็ต้องมารอดูว่ามันจะออกมาเป็นยังไงครับผม
เรื่องเพลงครับเป็นไงบ้างตอนนี้
ครับตอนนี้ก็ถ้าในส่วนของเพลงนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังทำเพลงกับซีดีครับซีดีกันทีนะครับ ผมก็ติดตามให้ดีว่าเป็นเพลงอะไร แล้วก็ตอนนี้กำลังทำรายการนะครับปั้นบอยแบนด์เกิร์ลกรุ๊ปนะครับชื่อ